ครับผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์นะครับแต่ไม่รู้ส้นตีนดนตรีกลองนะก็ก็ขอโทษนะครับใช้คำไม่สุภาพนิดนึงนะครับวันนี้ก็กองฟิวเจอร์ครับของก็ดีจริงๆครับ มาขายไม่แพงครับร้อยเก้าเก้าครับ ไม่ใช่นะครับหมื่นหกนะครับแล้วตอนมาลองตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกอ่ะตัวนี้นะครับเขาเรียก <coughs> กินแคบหมูเยอะไม่ได้ครับ ตัวนี้นะเขาเรียกฮัทนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับฟังฟังเสียงนะครับ อันนี้เขาเรียกฮึดนะครับมาคู่กับแฮทนะครับ นะครับ ฮึดนี่เล่นยังไงเล่นนี้ครับ อย่างนี้นะครับฮึดเล่นอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปครับนี่ครับ ฉาบนะครับขนาดกี่นิ้วไม่รู้ครับไม่ได้ถามคนขายนะครับ เทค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 นิคการเล่นนะครับไม่ต้องไม้ก็ได้นะครับ ใช้ส่วนนี้ของไม้นะครับ
เอ้ยใส่เลย
อ่าใช้อย่างนี้ครับ ตีอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เสียงที่ไพเราะนะครับหรือถ้าจะตีถ้าเราไม่มีฉาบไล่ให้ตรงนี้นะครับเวลาเล่นให้เล่นอย่างนี้ครับสองสองไม้นะครับ
ไอติมครับไอติม
โอ้ไม่ใช่ไอติมนะครับนี่ครับกองใบแรกครับกองสองใบแรกครับ เพราะมากครับเสียงหนักแน่น อ่าหนักหนักแน่นจริงครับ อ่าครับ เวลาอันนี้นี่อีกใบนะครับ
อันนี้อะไรครับหมากกะโหลกงัวเหรอครับ
นะถูกต้องนะครับ มาแล้วจ้า ไม่ใช่นะครับ
คุณ ร้องของครับร้องของ
ได้ถ่ายด้วย
ครับคุณทำอะไรครับคุณทำอะไร
ลองกองครับ
คือเหรียญคือเหรียญ
ขอขอขออีกทีครับท่านผู้ชมผิดมุกนิดหน่อยครับเอาใหม่ครับ
คุณทำอะไรครับ
ทุเรียนครับ
โอ้ผมนึกว่าลองกอง
อ่าอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับอย่าไปสนใจครับอันนี้กองทอมนะครับขนาดกี่นิ้วไม่รู้ครับลืมถามเหมือนกัน อ่า ฟังเสียงครับเสียงเพราะมากครับ อันนี้คาเบลครับขนาดหนึ่งงึก เขาเรียกเป็นงึกนะครับตามจริงนะครับฟังฟังเสียงครับ
เท่าเท่ารูหนูครับเท่ารูหนู
ครับผมครับคารูนะครับ นี่กระเดื่องนะครับกระเดื่องนะครับกระเดื่อง
อันนี้กระเดื่องนะครับ
ครับกระเดื่องครับ
แล้วแล้วตัวใหญ่อะไรครับ
ฮะตัวใหญ่อะไรครับตัวใหญ่ อ๋อตัวนี้ครับอันนี้ครับ
อัน ครับ
อันนี้เขาเรียกกระเดื่องนะครับอันนี้เขาเรียกกองเบสดัมนะครับอันนี้ตัวนี้เขาเรียกกระเดื่องนะครับบางคนเข้าใจผิดว่าอันเนี้ยกระเดื่องตามจริงอันเนี้ยเบสดัมนะครับอันเนี้ยกระเดื่องเวลาเหยียบเหยียบนี้ครับ
อันใหญ่ๆก็หมูอะไรครับอันใหญ่ๆก็หมูครับ
อ่า อ๋อเบสดัมครับเบสดัม
อ๋อ เบียดซิดเหรอครับเบียดซิด
อ๋อถูกต้องครับเบสเบสติดเบสติดนะครับทีนี้ตัวนี้ครับขนาด
เบียดซิดครับเบียดซิด
floor tom ครับ
อันนี้น้องครับน้องครับ
ครับน้องครับ
อันนี้น้องอันนี้ไอ้ครับอันนี้ไอ้
ต้องการบอกว่ากูโยนหน้าเพื่อไปพวกใหญ่เห็น
บ้า
เดือดูดูดูนะครับไม้ไม้แท้นะครับไม้แท้ไม้แท้ ไม้แท้นะครับไม้แท้ครับเห็นไหมครับไม้แท้ครับเห็นมือคนด้วยนะครับ
ครับ ต่อไปผมอยากให้เล่นเพลงมันๆครับ
ครับ เพลงอะไรครับ
เพลง
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับโอเคนะครับ
อย่างไรครับ ครับ
วัน เดือนสิบสอง น้ำกันนองเต็มเปิดไปเราทั้งหลายชายหญิงสนุก มันลอย
โอ้ครับ เราเมสีหนึ่งแม่เราจะหวย จบการแสดงเพียงเท่านี้ครับผม
เข้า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 ไปแล้วมาดูที่